ก็เป็นเวลาที่เราควรจะแสดงความชื่นชมยินดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ พี่น้องชาวแมคคอร์มิคทั้งหลายที่เราได้มีโอกาส เฉลิมฉลอง ผลงานของบรรพบุรุษของเราที่ได้ เริ่มต้นไว้เมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี บรรดาผู้นำบรรดา ทีมบุคลากรตลอดเวลาที่ผ่านมามีส่วน ในการทำให้เราทั้งหลายได้มีวันนี้ วันแห่งความชื่นชมยินดีเราจะระลึกถึงท่านเหล่านั้น หัวข้อเทศนาในวันนี้ในหัวข้อ บุคคลสำคัญของพระเจ้า ในแมคคอร์มิค ก่อนที่เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าขอให้เราได้ทูลขอการทรงนำ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ สำหรับ ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงโปรดสำแดงท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยเฉพาะการทรงสถาปนาสถาบันแห่งนี้ขึ้น และดำรงอยู่ จำเริญขึ้นเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนข้าพระองค์ทั้งหลายผู้เป็นลูกหลานของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ ได้มีโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี ของโรงพยาบาลแมคคอร์มิค บัดนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะนำพระวจนะของพระองค์ขึ้นมาเพื่อที่จะพิจารณาไตร่ตรองแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดอวยพระพรในเวลาต่อไปนี้ ให้อยู่ในภายใต้การควบคุมและการทรงนำของพระองค์ กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่ตั้งขึ้นนะครับ บุคคลสำคัญของ พระเจ้า ใน โรงพยาบาลแมคคอร์มิค สิ่งสำคัญในกระบวนการรักษาพยาบาล การรักษาเยียวยา หรือภารกิจการแพทย์ มีสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องเยอะแยะ คงเอามาพูดถึงทั้งหมดไม่ได้ ในเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นหัวข้อเทศนาวันนี้จึงระบุชัดเจนว่า สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เกี่ยวกับคน ไม่เกี่ยวกับอาคารสถานที่ ไม่เกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ทั้งหลาย ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง ไม่เกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่าย ที่ตั้งใจจะพูดคือพูดถึงคน บุคลากร ทางการแพทย์ในโรงพยาบาล คือทุกคน ที่ทำงานในโรงพยาบาล ที่เราเรียกว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งสายตรง และ ผู้ที่ร่วมพันธกิจ ที่เจาะจงพูดถึงบุคลากรในโรงพยาบาล เพราะว่าเรากำลัง อยู่ในโรงพยาบาลแน่นอน ที่สำคัญเดือนนี้เป็นเดือนที่ทางสภาคริสตจักร ได้จัดให้เป็นวันระลึก โรงพยาบาลของมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย บุคลากร ของ โรงพยาบาล เป็นบุคคลที่สำคัญ ในสายพระเนตรของพระเจ้า พวกเขาคือกุญแจ สำคัญ ต่อกระบวนการการรักษาพยาบาล ความศรัทธาของคนไข้ ความศรัทธาของญาติญาติของคนไข้ ต่อบุคลากรของโรงพยาบาล คือกุญแจสำคัญ ต่อการ รับการรักษา สิ่งเหล่านี้ดำเนินมาเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี และพวกเราทั้งหลายกำลังสืบเนื่องต่อเนื่อง ในภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ ใน พระวจนะตอนนี้อยากจะนำเอา บทเรียน ที่เกี่ยวกับภารกิจการรักษาเยียวยา มาสักสอง ส่วนสองเรื่อง เรื่องแรกภารกิจการรักษา คือภารกิจหลักอันหนึ่งของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงกระทำเมื่อยังอยู่ในโลกนี้ และก็ส่งสืบทอดต่อกันมา จนถึงเราทุกวันนี้มันไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปีเท่านั้น แต่มัน สองพัน กว่าปีแล้ว เราพบภารกิจของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อ สามสิบห้า สามสิบหก บอกว่าพระองค์ทรงสั่งสอน ทรงประกาศข่าวประเสริฐ ทรงรักษาโรค และ ทรงช่วยเหลือผู้ที่ถูกรังควานไร้ที่พึ่ง สี่อย่างด้วยกัน แต่เกือบทั้งหมดนะครับ อย่างน้อยก็สามอย่างที่อยู่ในโรงพยาบาลแมคคอร์มิค ทั้งการรักษาโรค ทั้งการช่วยเหลือผู้ที่ถูกรังควานไร้ที่พึ่ง ทั้งการประกาศข่าวประเสริฐ และพันธกิจเหล่านี้ได้ทรง มอบหมายสืบทอดกันมาจนถึงเราทั้งหลาย ในปัจจุบัน ที่สอดคล้องกับพระดำรัสของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ตรัส กับบาเรียนหรือผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญบัญญัติของยิว ที่แอบมาถามพระเยซูว่า จะทำอย่างไรจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูไม่ได้ตอบตรงๆว่าอ๋อถ้าจะได้ชีวิตนิรันดร์ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่พระองค์ใช้วิธีใช้คำอุปมา ตอบด้วยเรื่องราว ของชาวสมาเรียใจดี คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราชาวแมคคอร์มิคคง ได้ฟังมาบ่อยๆนะครับ นักเทศน์ก็คงนำมาเทศน์บ่อยๆ เพราะมันเกี่ยวกับชีวิตแห่งการรับใช้ของเราในภารกิจการแพทย์ สรุปสั้นๆว่าชายคนหนึ่งเดินทางไปบนถนนเยริโค เป็นถนนที่อันตรายมากๆ แล้วก็ถูกโจรปล้นทำร้ายนอนรอความตายอยู่ ปุโรหิตซึ่งเป็นผู้นำศาสนาระดับสูง ผ่านมาเห็นเข้าก็เห็นแล้วก็เลยไปเสียอีกทางหนึ่งนะพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนั้นนะครับ เลยไปเสียอีกข้างข้างทางหนึ่ง ต่อมาก็เลวีเป็นผู้นำศาสนาอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เดินมาทางนั้นเหมือนกัน และก็เห็นคนนั้นนอนรอความตายรอความช่วยเหลืออยู่ เลวีก็กระทำเหมือนกัน เลี่ยงไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ไปหายไปเลย จนกระทั่งชายชาวสมาเรีย ซึ่งเป็นคนต่างชาติ เป็นคนที่พวกยิวจงเกลียดจงชัง แต่ชายคนนี้ไม่ได้ดูว่าคนที่ป่วยอยู่จะเป็นยิวหรือเป็นใคร เขาเห็นความต้องการคนนั้น ก็ลงไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จนแน่นอนคนคนนั้นก็ปลอดภัย พระเยซูจึงถาม พระเยซูจึงถาม ผู้เชี่ยวชาญบัญญัติของยิวที่มาถามแม่แสวงหาชีวิตนิรันดร์ พระองค์ถามเขาว่า แล้วคุณคิดว่าใครคือเพื่อนบ้านของชายคนนั้นที่ถูกทำร้าย เขาก็ตอบถูกต้อง เขาบอกว่าคนนั้นแหละ ชาวสมาเรียนั่นแหละ ที่ไปช่วยเขาเป็นเพื่อนบ้านจริงๆ พระเยซูก็บอกว่าท่านตอบถูกต้อง จงไปกระทำอย่างนั้นเถิด Go and do likewise ไปทำอย่างนั้น อันนั้นเป็นบทเรียนเรื่องแรกนะครับ ในบทเรียนที่สองเป็นบทเรียนที่มาจากตัวบทของเราวันนี้ พระวจนะที่เราได้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นเรื่องของคนง่อย เป็นมายาวนาน สามสิบแปด ปี เมื่อพระเยซูไปถึงตรงนั้น ที่สระน้ำเบธซาทา พระองค์ไปหาไปไปเผชิญหน้ากับคนง่อยคนนี้ แล้วก็ถามเขาว่า ท่านอยากหายเป็นปกติหรือเปล่า หลายคนคงคิดเหมือนกันว่า ชายคนนั้นเป็นง่อยรออยู่ รอการอัศจรรย์จากสระเพื่อจะรับการรักษา แล้วพระเยซูไปถามคำถามว่าท่านอยากหายเป็นปกติหรือเปล่า หลายคนคงจะคิดเหมือนกันว่าไม่น่าจะถาม ชายคนนั้นก็คงจะเหมือนกันนะครับ ไม่น่าจะถามผมอย่างนี้นะ และเขาก็ไม่ตอบ yes หรือ no เขาไม่ตอบ ไม่ได้ตอบว่าครับครับครับต้องการก็ไม่ หรือไม่ต้องการก็ไม่ว่า แต่เขาเล่าเรื่องให้พระเยซูฟัง เขาบอกว่าตลอด สามสิบแปด ปีมานี้ข้าพเจ้าทุกข์ทรมานมากๆ ชีวิตของข้าพเจ้าขมขื่นสิ้นหวัง อยู่ที่สระนี้มานานต้องการที่จะลงไปในสระเมื่อน้ำกระเพื่อมเพื่อรับการรักษาแต่ว่าความง่อย มันช่วยตัวเองไม่ได้ และก็ไม่มีใครที่จะอุ้มข้าพเจ้าลงไปเพื่อที่รับการรักษาเพราะทุกคนก็จะแย่งกัน ทุกข์ทรมานมาอย่างนี้แหละ ก็เป็นการตอบแล้วนะครับว่า ต้องการหรือไม่ต้องการ ที่พระเยซูถามเช่นนั้นว่า ถามคนป่วยที่อาการสาหัสเนี่ยบอกอยากหายเหรอ พระเยซูไม่ได้เยาะเย้ยคนไข้นะ แล้วก็ไม่ได้ไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าเขาต้องการการเยียวยารักษา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเขาต้องการให้หายเป็นปกติ แต่ทำไมพระองค์ถามคำถามอย่างนั้น ที่ถามอย่างนั้นเพราะพระองค์กำลังทำพันธกิจ แห่งการเยียวยารักษา วิธีการรักษาในคราวนี้ ของพระองค์ ต้องการให้ผู้ที่รับการรักษาแสดงจำนงให้ชัดเจน ว่าเป็นความต้องการของเขาคุณต้องเอ่ยออกมาว่าผมต้องการเช่นนั้น ไม่ใช่ว่าผมอยู่นี่แล้วไง ถ้าเป็นพระเจ้าก็รักษาผมสิ หน้าที่ของพระองค์เนี่ย ที่จะต้องดูแลคนอย่างนี้ เป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องรักษาไม่ต้องมาถามหรอก รักษาก็รักษาเลยไม่ วิธีการของพระองค์เวลานี้ก็คือ ผู้ป่วย ต้องร่วมมือด้วย คุณเจตนาอย่างนั้นรู้ว่าคุณเจตนาจะพูดออกมาสินะ เป็นการเปิดเผย ความลับว่าคนที่จะได้รับการรักษาจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อ เขาจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อว่าที่เขาอยากรับการรักษาและเขาเชื่อว่าพระเยซูรักษาได้ ถ้าพูดอย่างนี้นะครับว่าเขาจะต้องอาศัยความเชื่อหลายคนก็จะบอกว่าอ้าวคนไข้ที่มาเราไม่ได้เป็นคริสเตียนทุกคนนี่ แล้วเขาจะมีความเชื่อได้ยังไง ทัศนคติของข้าพเจ้า เขา ได้แน่นอนครับ เขายืนยันความเชื่อได้แน่นอน เขาไม่ได้ยืนยันความเชื่อของเขาตรงๆว่าเขาเป็นพระเยซูคริสต์ ไม่ครับ แต่เขา มีความเชื่อวางใจในบุคลากรทางการแพทย์ บุคคลเหล่านี้คือตัวแทนของพระเจ้า ผู้ทำหน้าที่รักษาแทนพระเจ้า ผู้ป่วย เชื่อในความสามารถของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะทำหน้าที่รักษาเขา ผู้ป่วยเชื่อและเห็นชีวิตของพยาบาล ชีวิตของบุคลากรทางการแพทย์ทุกฝ่าย เห็นคนที่น่ารัก เห็นคนที่อัธยาศัยดี เห็นคนที่สุภาพ อ่อนโยน เอาใจใส่ อาคารก็สะอาด สวยงามร่มรื่น อาหารที่ให้ก็อร่อย บางที เขาจะไม่คิดมากถ้า ราคารักษาพยาบาลจะแพงสักหน่อย เขาก็มองข้ามราคาการรักษา ถ้าเขามีความเชื่อในบุคลากร และสิ่งนั้นความเชื่อนั้นที่เขาเชื่อในพวกเราทั้งหลาย จะนำเขาไปสู่ความเชื่อ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าในที่สุด นั่นก็หมายความว่าเป็นบทบาทที่ท้าทาย บุคลากรคริสเตียนทั้งหลาย ท้าทายศาสนกิจ ที่จะรับช่วงต่อไป ที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้ความเชื่อของคนไข้ ที่เขาเชื่อในบุคลากรของเราก้าวไปถึงความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เขาจะพูดได้ว่าการที่เขามารักษาที่นี่ พระเจ้าทรงนำจริงๆ ทรงนำให้ได้มารักษาที่นี่ โรงพยาบาลชื่อว่าโรงพยาบาลแมคคอร์มิค เพราะฉะนั้นกระบวนการการรักษาตามแบบของพระเยซูคริสต์ จะต้องอาศัยความร่วมมือกันทุกฝ่าย คนไข้วางใจเชื่อใจในบุคลากรของโรงพยาบาล และยอมรับกระบวนการการเยียวยารักษา ก็ได้อ่านเรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องเล่าว่าชายคนหนึ่งถูกยิง ด้วยลูกศรอาบยาพิษ ก่อนที่เขาจะยอมให้ดึงหรือผ่าเอาลูกศรออกมา เขาเรียกร้องว่าผมต้องการคำตอบก่อน ว่าหนึ่งใครยิงผม สอง ลูกศรอาบยาพิษประเภทไหน สาม หมอคนไหนจะรักษาผม สี่ ยาที่หมอจะใช้เป็นยาแบบไหนประเภทไหน เรื่องบอกว่ากว่าที่จะหาคำตอบให้เขาทุกอย่าง เขาก็ไม่รอแล้ว เขาเสร็จไปก่อนนะก่อนที่จะเยียวยารักษาจะเสร็จ การที่คนไข้ผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาเขาจะต้องมีพื้นฐานของความไว้วางใจ ความเชื่อในบุคลากรของของของโรงพยาบาลของสถานที่รักษา ต้องอาศัยคุณภาพของบุคลากรในโรงพยาบาลที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นในผู้ป่วย และจะอาศัยฤทธิเดชแห่งการรักษาจากแพทย์ผู้ประเสริฐ การอัศจรรย์จึงจะเกิดขึ้น การเยียวยารักษาจึงจะเกิดขึ้น คนที่อยู่ในแมคคอร์มิคสัมผัสกับการอัศจรรย์ทุกวัน เพราะว่ามีคนไข้หายป่วยทุกวัน นั่นคือการอัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราบอกว่าบุคคลสำคัญของพระเจ้าในโรงพยาบาลแมคคอร์มิค เราจะต้องถามตัวเราเองแล้วว่าข้าพเจ้าจะเป็นบุคคลสำคัญของพระเจ้าในสถาบันนี้ได้ยังไง สิ่งแรกที่ข้าพเจ้าจะแนะนำก็คือว่าเราจะต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราทำในโรงพยาบาลนี้ที่เราเรียกว่าพันธกิจ เป็นงานของเราและเป็นงานของพระเจ้า งานเดียวแต่ทำด้วยกันทั้งเราและพระเจ้า สำนึกนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการการรักษา จะไม่มีคำพูดว่าถ้าเธอขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ออกมาจากคนที่สำคัญในตนเองผิด คิดว่าตนเองเหนือกว่าทุกคน ถ้าเขาไม่อยู่ทุกอย่างก็อยู่ไม่ได้ สามัคคีธรรมใดที่มีการมีแต่ความคิดอย่างนี้ว่าตนเองเหนือกว่าคนอื่น สามัคคีธรรมนั้นตั้งอยู่ไม่นาน ที่ไหนมีแต่คนคิดว่าตนเท่านั้นคือคนสำคัญ ที่นั้นๆจะรุ่งเรืองไม่ได้ จะประสบความสำเร็จยาก เราทั้งหลายที่อยู่ในโรงพยาบาลแมคคอร์มิคจำเป็นอย่างยิ่งที่เรายอมรับเป็นเบื้องต้น ในการทำภารกิจของเราวันต่อวัน ไม่ว่าเราจะทำที่ไหน เราจะต้องบอกว่านี่คืองานของผม นี่คืองานของฉัน และเป็นงานเดียวกันของพระเจ้า นั่นหมายความว่าเราร่วมงานกัน ระหว่างเรากับเราที่อยู่ที่นี่ และเรากับพระเจ้า ในสถานพยาบาลอย่างแมคคอร์มิคนี้ ทุกคนมีความสำคัญ ทุกคนเป็นบุคคลสำคัญ โดยเฉพาะเป็นบุคคลสำคัญต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเลือกเรา พระองค์ทรงคัดสรรเราให้มาเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อที่จะเป็นผู้สืบทอดพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ได้กระทำมาในอดีต นับเป็นเกียรติอันสูงส่ง ที่พระเจ้าทรงมอบพันธกิจนี้ไว้ในมือของเรา พระองค์ไว้วางใจว่านี่แหละคือบุคคลที่พระองค์เห็นว่าสำคัญและเหมาะสมสำหรับที่จะทำพันธกิจยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเราจะต้องยอมรับว่างานนี้ เป็นงานของเราและของพระเจ้า งานเดียวกันแต่เราทำร่วมกัน ประการที่สอง เราจะเป็นบุคคลสำคัญ ของแมคคอร์มิคได้ เราต้องจัดระดับ ความสำคัญ ก่อนหลังให้ถูกต้อง Set priority priority คืออะไรหนึ่งอะไรสองอะไรสาม ไม่ใช่เอาสามมาหนึ่งเอาสี่มาสอง หนึ่งคือหนึ่งสองคือสองสามคือสาม นั่นคือ priority priority ของเราทั้งหลายในแมคคอร์มิคคือพระเจ้า นำหน้า พระเจ้าคือหนึ่ง เราจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกๆด้านก็ตาม เราจะมีเครื่องมือที่ทันสมัยนำหน้าใครต่อใครทั้งหมดก็ตาม เราจะมีบุคลากรพร้อมทุกฝ่ายก็ตาม แต่ผู้รักษาคือองค์พระผู้เป็นเจ้า เราบอกว่าเราเป็นผู้ให้ยา พระเยซูคริสต์เป็นผู้รักษา สโลแกนนี้ เกิดขึ้นจากความเข้าใจดังกล่าว คือพระเจ้า มาแรก เพราะนี่คือพันธกิจของพระองค์ อยากจะให้เราได้ ดูอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกิดขึ้น หลายคนที่นี่คงรู้จักเรื่องของประตูงาม เรื่องคนง่อยอีกคนหนึ่งที่ประตูงาม ประตูงามคือประตูหน้าพระวิหาร วันนั้นเปโตรจะเข้าพระวิหาร แล้วก็ไปพบคนง่อย คนง่อยคนนี้อยู่ตรงนี้ประจำ ใครจะเข้าพระวิหารก็ต้องขอ มันก็เป็น เป็น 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 เหตุผลที่ดีนะครับ เพราะคนเข้าวัดเข้าวา คนเข้าโบสถ์ต้องเป็นคนใจบุญ ที่ไหนที่ ที่ควรจะไปนั่งขอทานก็ดีที่สุดก็คือหน้าโบสถ์นั่นแหละนะ เราไปวัดดอยสุเทพนะครับ ก็บันไดวัดนั่นแหละครับ ที่ดีที่สุดเลย เพราะเขาจะไปทำบุญกัน คนไปทำบุญต้องใจบุญ เพราะฉะนั้นเปโตรจะเข้าพระวิหาร คนไหว้ก็อยู่ข้างหน้า ขอเศษเงิน สิ่งหนึ่งที่เปโตรพูดกับคนง่อยคนนั้นทำให้เกิดการช็อกขึ้นมาก็ได้สำหรับคนง่อยเพราะว่า ขอทุกครั้งเขาก็แต่ละคนก็จะควักเศษเงินให้เขาอะไรเขา แต่มาถึงเปโตรเปโตรบอกว่าสิ่งที่คุณขอผมไม่มี สิ่งที่คุณขอผมไม่มี ผมไม่พกเงิน พูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับ แต่คุณมองดูผมสิคุณมองดูผม คนง่อยคนนั้นก็คงจะเพ่งดูแล้วครับอะไรที่มันที่เราจะได้จากเขาเขาไม่มีเงินแล้วเขาจะให้อะไรเรา เขาบอกให้เราดูเขามองดูผมสิ เมื่อคนง่อยเพ่งดูเขา เปโตรบอกว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตลุกขึ้น ยกที่นอนเดินไปเลย การที่เปโตรบอกว่ามองดูเรามิได้หมายความว่าเปโตรเอาตัวเองมาก่อน ที่ให้เขามองดูก็เพราะว่าอยากจะให้เขาเห็นว่าในชีวิตของเปโตรที่นำหน้าเปโตรคือพระเยซูคริสต์ ท่านจึงประกาศว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ในนามของเปโตรเปโตรไม่ได้อ้างว่าผมเนี่ยศิษย์พระเยซูคริสต์ได้รับมอบอำนาจให้รักษาโรคก็ได้ในนามของผมศิษย์พระเยซูคริสต์คุณลุกขึ้นเลยไม่ใช่เลย แต่ในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์คุณลุกขึ้นแต่เปโตรทำอย่างหนึ่ง เมื่อสั่งแล้วเขาไม่ได้ยืนสั่ง แล้วก็มองดูคนง่อยลุกขึ้นแบกที่นอนเดินออกไป แต่ท่านเอื้อมมือไปจับมือของคนง่อยหลังจากที่บอกว่าลุกขึ้น แล้วท่านก็จับมือเขาช่วยเขาลุกขึ้น นี่คือพันธกิจการแพทย์ นี่คือพันธกิจของเราทั้งหลาย จะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนจะต้องมีส่วนในการที่จะจับมือคนที่ต้องการความช่วยเหลือพยุงเขาลุกขึ้น แล้วฤทธิเดชของพระเจ้าจะลงมาในชีวิตของคนคนนั้น มีอะไรเกิดขึ้นครับการอัศจรรย์เกิดขึ้น เขาอยู่ที่นั่นมานาน มานาน เขาไม่เคยลุกขึ้นจากที่ที่เขาขอทาน แต่วันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตโดยการจับมือของเปโตรเขากระโดดขึ้นเลย ไม่เคยลุกขึ้นมาสักครั้งแต่ตอนนี้กระโดด ปากของเขาคงมีแต่การคร่ำคร่ำครวญ ด้วยความขมขื่นอาจจะแช่งด่าชะตากรรมของตัวเองก็ได้ทุกวันทุกวัน แต่วันนี้พอลุกขึ้นได้ปากของเขาเปลี่ยนนะครับสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ที่ที่เขาอยู่ที่เขานั่งขอทานอยู่หน้าประตูพระวิหารหน้าประตูงาม ไม่เคยสักครั้งหนึ่งที่จะมีใครพาเขาไปอธิษฐาน แต่วันนี้เปโตรจับมือเขาในพระนามพระเยซูคริสต์เขากระโดดลุกขึ้นสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็วิ่งเข้าไปในโบสถ์ ขอบคุณพระเจ้าในพระวิหารของพระเจ้า พี่น้อง ผู้ที่ทำอย่างนี้พันธกิจอย่างนี้นะครับคือที่ที่เราทั้งหลายกระทำอยู่ เราเป็นอื่นไม่ได้ครับ นอกจากเป็นบุคคลสำคัญ ในสายพระเนตรของพระเจ้าหรือเป็นบุคคลสำคัญของพระเจ้า ที่กำลังทำพันธกิจในพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรต หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีเราชื่นชมยินดีใน บรรพบุรุษของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็ผู้นำของเราบุคลากรของเราแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุค สร้างสมความเจริญให้กับสถาบันแห่งนี้จนมาถึงเรา เรา ชื่นชมกับประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพิสูจน์ตนเองว่าเราจะเป็นคนเขียนบทใหม่ ในประวัติศาสตร์ของแมคคอร์มิค ที่แสดงให้เห็นว่าเราคือคนนั้นที่เป็นบุคคลสำคัญของพระเจ้า ที่ทรงวางไว้เพื่อที่จะรับผิดชอบสถาบันนี้ต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร คณะผู้บริหาร แพทย์พยาบาลบุคลากรทุกฝ่าย ให้ได้รับการทรงนำจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทุกคนได้สำแดงตนเป็นสาวกที่ดีของพระองค์